สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงเย็นแบบนี้นะครับยังอยู่กับผมจตุพรสุวรรณรัตน์และอาจารย์วุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณครับแต่ว่าวันนี้นะครับอาจารย์วุฒิพงษ์จะออกไปนอกสถานที่ไปพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง โดยเฉพาะการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งที่ถือว่าใครหลายคนยังรอรุ้นอยู่นะครับว่าการเลือกตั้งจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ว่าการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายยังมีความกังวลอยู่ครับวันนี้นะครับทางด้านมูดี้ได้มีการออกเกี่ยวกับเรื่องของรายงานเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของไทยนะครับซึ่งสถาบัน Moody's Investor Service นะครับสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ ระหว่างประเทศก็เปิดเผยในรายงานเมื่อวานนี้ครับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะถือเป็นการพัฒนาในเชิงลบนะครับสำหรับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของไทยที่อยู่ในระดับ Baa1 แนวโน้มก็คือมีเสถียรภาพเนื่องจากได้เพิ่มความเสี่ยงทางวิกฤตทางการเมืองเพิ่มมากขึ้นครับ โดยเฉพาะการลุกลามเข้าสู่ครึ่งปีหลัง รวมทั้งการเพิ่มความเสี่ยงในช่วงขาลงต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจของไทยก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับมูสดี้ยังบอกนะครับว่าการเพิ่มความเสี่ยงต่อการลุกลาม และความรุนแรงจากการชุมนุมประท้วงของกลุ่มต่อต้าน และกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน โดยมูดี้ก็มองว่าปัจจัยด้านการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของไทยมีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับมือวิกฤตทางการเมืองได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น ทั้งนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็มีมตินะครับ6-3 เสียงวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะและก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทางด้านมุสตี้ก็มองว่าน่าจะเป็นความเสี่ยงอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของไทยในการเมืองของไทย เพราะว่าการเมืองก็ถือว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อมั่น เพราะว่าตราบใดที่รัฐบาลยังอยู่ในระหว่างรักษาการก็ไม่สามารถดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ เนื่องจากว่ารัฐบาลมีอำนาจเพียงแค่จำกัดอยู่ในตามรัฐธรรมนูญเท่านั้น จึงทำให้การเดินหน้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้ก็กลายเป็นความหวังครั้งใหม่ของภาคธุรกิจนะครับที่อยากจะเห็นรัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งได้เข้ามาทำงาน รวมถึงการเดินหน้าเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพด้านธุรกิจ การเสริมสร้างศักยภาพให้กับภาคธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก ที่ถือว่าณขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าการชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นจะเกิดเพียงแค่ในกรุงเทพมหานคร และตามจุดสำคัญต่างๆ เท่านั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลณตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยณตอนนี้ก็เลยทำให้หลายฝ่ายมีความกังวล ต่อการขับเคลื่อนไปของเศรษฐกิจของภาคธุรกิจต่างๆ เนื่องจากว่าเมื่อไม่มีการเลือกตั้ง เมื่อไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง การทำงานในโครงการเมกะโปรเจกต์หรือว่าการทำงานในการส่งเสริมภาคธุรกิจการลงทุนก็จะต้องหยุดชะงักไปเช่นเดียวกัน ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายยังมีความกังวลนะครับว่า การเลือกตั้งจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านประธานกกต.ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าจะเร่งในการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่โดยเฉพาะประเด็นต่างๆรวมถึงการหารือกับพรรคการเมืองต่างๆครับแต่ว่าวันนี้นะครับทางด้านฝากฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะคุณวราเทพรัตนากรก็ออกมาระบุเรื่องนี้เช่นเดียวกันเรียกร้องให้กกต.เรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งเร่งดำเนินการในการจัดการเลือกตั้งเพื่อจะให้สุญญากาศทางการเมืองที่เกิดขึ้นณตอนนี้ในด้านการบริหารงานนะครับได้หมดไปเนื่องจากว่ารัฐบาลรักษาการณตอนนี้อย่างที่บอกไปไม่มีอำนาจเพียงพอในการดำเนินธุรกิจในการดำเนินนโยบายต่างๆเพื่อให้ภาคธุรกิจสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่รัฐบาลมีความเป็นห่วงต่อธุรกิจต่อเศรษฐกิจของไทยนอกเหนือจากประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ฝากฝั่งรัฐบาลก็เรียกร้องให้กกต.นะครับดำเนินการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งเดินหน้าในการที่จะให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุดก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายเรียกร้องเช่นเดียวกันรวมถึงก่อนหน้านี้นะครับในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลถ้าเกิดจำกันได้คุณบรรหารศิลปอาชาที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนารวมถึงทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันนะครับว่าการเลือกตั้งยังเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองการเลือกตั้งก็ถือว่าเป็นแนวทางตามวิถีทางตามระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนควรยึดถือยึดมั่นไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับเนื่องจากว่าเป็นวิถีทางที่สากลให้การยอมรับและก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศได้นะครับรวมถึงการเรียกร้องให้พรรคการเมืองใหญ่อีกหนึ่งพรรคนั่นคือพรรคประชาธิปัตย์ได้ร่วมลงชิงชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นเดียวกันเพราะถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นเพราะต้องยอมรับครับว่าเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสู่สนามการเลือกตั้งก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการขัดขวางการเลือกตั้งเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทางด้านพรรคการเมืองต่างๆเขาก็เรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ลงชิงชัยลงเดินหน้าสู่ระบอบประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งใช้วิถีทางตามรัฐสภานะครับในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้เพราะว่าหลายฝ่ายก็วิเคราะห์นะครับว่าหากพรรคประชาธิปัตย์ลงสู่การเลือกตั้งลงสู่สนามการเลือกตั้งนับจากนี้ก็จะทำให้วิกฤตเรื่องของการต่อต้านการขัดขวางการเลือกตั้งก็น่าจะลดน้อยถอยลงแล้วก็จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองที่ดีขึ้นแต่ในมุมมองของฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์วันนี้คุณวิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ตัวแปรสำคัญในการเกิดปัญหาบ้านเมืองณตอนนี้แต่ปัญหาสำคัญนั่นคือการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่เกิดขึ้นรวมถึงฝากฝั่งรัฐบาลที่ต้องมาหารือที่ต้องมาพูดคุยกันจนทำให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยได้หารือกันได้เจรจากันโดยเฉพาะการพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อตกลงที่เกิดขึ้นทางการเมืองหลังจากนี้เป็นต้นไปก็เลยกลายเป็นเรื่องราวนะครับที่หลายฝ่ายก็คาดการณ์และก็มีการวิเคราะห์กันว่า ในมุมมองของกลุ่มกปปส.เขาก็ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่มีการเจรจาพูดคุยกับรัฐบาลอย่างแน่นอนรวมถึงการที่จะพูดคุยกับทางด้านนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งเพราะว่าเป้าหมายของกลุ่มกปปส.ที่ชัดเจนนั่นคือการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งการมีรัฐบาลที่มาจากคนดีมาจากสภาประชาชนเข้ามาทำงานรวมถึงการมีนายกรัฐมนตรีคนกลางที่หลายฝ่ายนักวิชาการด้านนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ก็ยืนยันนะครับว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนอกรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ได้มาเป็นสสอย่างที่รัฐธรรมนูญได้มีการกำหนดเอาไว้ว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสและผ่านการเลือกตั้งมาก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายมีความกังวลว่าจะทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ลุกลามไปจนเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างคนสองกลุ่มอย่างที่มุสดี้นะครับได้มีการออกประกาศเตือนได้มีการออกมาแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์บ้านเมืองของไทยณตอนนี้ว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงนำไปสู่วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นอีกครั้งณตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หลายฝ่ายก็ยังคงมีความกังวลครับแต่ว่าในวันนี้ในมุมมองของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยังพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับว่าจะให้ทุกพรรคการเมืองออกมาช่วยเหลือกันอยากให้ทุกพรรคการเมืองออกมาเรียกร้องเดินหน้าสู่การเลือกตั้งตามระบอบตามวิถีทางประชาธิปไตยที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยให้การยอมรับสังคมโลกให้การยอมรับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้กับวิกฤตการณ์ทางการเมืองไทยโดยเฉพาะการเลือกตั้งเมนโมฆะกลายเป็นสิ่งที่ ประเทศต่างๆแสดงความเป็นห่วงไทยโดยเฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์บ้านเมืองของไทยว่าอาจจะนำไปสู่ความสุ่มเสี่ยงที่ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยได้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็เรียกร้องให้ทุกพรรคการเมืองช่วยกันแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศครับและก็วันนี้ทางด้านพรรคเพื่อไทยเขาก็จัดประชุมครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของทางด้านสมาชิกพรรคต่างๆแล้วก็มีการแต่งชุดดำนะครับเพื่อไว้อาลัยให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับองค์กรอิสระหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้โดยเฉพาะการให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่มีประชาชนกว่า 20 ล้านเสียงไปลงคะแนนเป็นโมฆะแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายก็มีความเป็นห่วงว่าการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่เพราะนั่นในมุมมองของกลุ่มกปปส.เขาก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าหากมีการเลือกตั้งเมื่อใดจะมีการขัดขวางทันทีและจะหนักขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งทำให้หลายคนมีความเป็นห่วงครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปประเทศไทยจะเดินหน้าได้หรือไม่ครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนก็วิงวอนเรียกร้องครับว่าให้สู่กระบวนการให้สู่ตามวิถีทางตามระบอบประชาธิปไตยนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์หน้านะครับทางด้านพรรคร่วมรัฐบาลก็จะพูดคุยหารือร่วมกันถึงทิศทางทางการเมืองไทยการเลือกตั้งจะเดินต่อไปอย่างไรแนวโน้มเรื่องของการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้หรือไม่เพราะว่าในส่วนของฝากฝั่งทางด้านกกต.เขาก็รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการฉบับเต็มซึ่งล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยผ่านทางด้านเว็บไซต์ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าวินิจฉัยดังกล่าวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรเพราะยังมีการถกเถียงกันในเรื่องของข้อกฎหมาย ว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นไม่ชอบในเรื่องของขั้นตอน แล้วเสียง 20 ล้านเสียงยังมีความชอบธรรมด้วยหรือไม่ รวมถึงการกำหนดวันเลือกตั้งจะสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คงต้องติดตามกันต่อนับจากนี้ครับ แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่ผมจะนำไปติดตามกับอาจารย์วุฒิพงศ์นั่นคือการพูดคุยมุมมองของความเห็น อีกหนึ่งนักเรียกร้องประชาธิปไตยคุณฉลาดวรฉัตรจะมีความเห็นอย่างไรต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นณตอนนี้ รวมถึงมุมมองของการเลือกตั้งและการเรียกร้องที่ผ่านมากับการเลือกตั้งณตอนนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าไปพูดคุยติดตามจากอาจารย์วุฒิพงศ์ช่วงนี้ผมจตุพรลาไปก่อน สวัสดีครับ